สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Royal Machines วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเครื่องจักรหนักรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนเฝ้ารอคอย และนี่คือ Caterpillar D12 ปี 2026 รถดันดินยักษ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นที่สุดแห่งพลังและนวัตกรรมการทำงานในอุตสาหกรรมก่อสร้าง เมื่อพูดถึงชื่อ Caterpillar หลายคนคงนึกถึงความทนทานแข็งแรงและประสิทธิภาพที่เหนือชั้นรุ่นใหม่นี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง Caterpillar D12 รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่น ตัวรถถูกออกแบบในโทนสีส้มเงางาม ให้ความรู้สึกทั้งดุดันและล้ำสมัย พื้นผิวเคลือบเงาสะท้อนแสงไฟอย่างหรูหรา มองแล้วไม่เพียงแค่เป็นเครื่องจักร แต่เหมือนเป็นผลงานศิลปะที่ทรงพลัง โครงสร้างทั้งหมดใช้วัสดุที่ทนทานต่อสภาพอากาศและการใช้งานหนัก ไม่ว่าจะเป็นเหมืองหินพื้นที่โคลนหรือไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่ ถ้ามองจากด้านหน้าใบมีดขนาดมหึมาของ D12 คือจุดเด่นที่สุดสามารถปรับองศาได้หลายทิศทางระบบไฮดรอลิกที่ถูกพัฒนาใหม่ทำงานอย่างแม่นยำและทรงพลัง สามารถดันวัสดุหนักๆอย่างดินหินหรือกรวดได้อย่างง่ายดายทุกการเคลื่อนไหวถูกควบคุมผ่านระบบดิจิทัลที่ตอบสนองรวดเร็วทำให้การทำงานดูมั่นคงและนุ่มนวล เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารสิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้คือความสะดวกสบาย ภายในกว้างขวางติดตั้งเบาะนั่งตามหลักสรีรศาสตร์ สามารถปรับอัตโนมัติได้หลายตำแหน่ง ระบบการสะเทือนช่วยลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้ผู้ขับไม่รู้สึกเหนื่อยล้าแม้ต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง หน้าจอควบคุมเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถแสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ และยังรองรับการเชื่อมต่อกับ GPS เพื่อช่วยวางแผนงานได้อย่างแม่นยำ ด้านสมรรถนะ Caterpillar D12 ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เครื่องยนต์นี้ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับโลก ทำงานได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องหยุดพักบ่อย การส่งกำลังสู่ตีนตะขาบได้รับการออกแบบใหม่ ทำให้รถสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างมั่นคงบนทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นดินทรายพื้นหินแข็งหรือพื้นที่ลาดชัน อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าจับตามองคือระบบ Smart Assist ซึ่งใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในการช่วยวิเคราะห์สภาพพื้นที่และแนะนำการตั้งค่าที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการปรับแรงดันไฮดรอลิก ระดับใบมีดหรือรูปแบบการเคลื่อนตัวระบบนี้ช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานทำงานได้เร็วขึ้น ใช้พลังงานน้อยลงและเพิ่มความแม่นยำในการทำงาน เรื่องความปลอดภัย Caterpillar D12 ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกล้องรอบคันให้ภาพมุมมอง 360 องศาช่วยให้ผู้ขับมองเห็นทุกจุดรอบตัวได้ชัดเจน มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางและระบบเตือนอัตโนมัติ หากเกิดเหตุผิดปกติระบบจะตัดการทำงานทันทีเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างความมั่นใจสูงสุดให้กับทั้งผู้ขับและทีมงาน ในด้านการบำรุงรักษา Caterpillar D12 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังจุดบำรุงรักษาต่างๆ ถูกจัดวางให้ง่ายต่อการเข้าถึง มีระบบแจ้งเตือนอัตโนมัติเมื่อต้องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหรือเช็คสภาพชิ้นส่วน ที่สำคัญอะไหล่ทุกชิ้นผ่านการรับรองคุณภาพ และมีบริการหลังการขายที่ครอบคลุมทั่วโลก Caterpillar D12 เหมาะกับงานประเภทไหนบ้างคำตอบคือแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างถนนงานขุดเหมืองงานสร้างเขื่อนหรือโครงการขนาดใหญ่ในเมืองรถดันดินรุ่นนี้สามารถรับมือได้ทั้งหมด ด้วยพลังการทำงานที่มหาศาลและความแม่นยำที่สูง มันถูกยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องจักรที่ผู้รับเหมาทั่วโลกไว้วางใจ ในมุมมองของผม Caterpillar D12 2026 ไม่ใช่เพียงแค่รถดันดินแต่มันคือการผสมผสานระหว่างพลัง เทคโนโลยีและดีไซน์ที่ลงตัวที่สุดมันสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาของอุตสาหกรรมเครื่องจักรที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง และเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนงานก่อสร้างในอนาคต สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรหนักที่ทรงพลัง ประหยัดพลังงานใช้งานง่าย และมีความปลอดภัยสูง Caterpillar D12 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด และนี่คือการรีวิวเต็มรูปแบบจากช่อง Royal Machines ของเราหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องจักรรุ่นล่าสุดจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ